สวัสดีครับ ว่ากันด้วยเรื่องของการดูแลสุขภาพเอาเป็นว่าขั้นพื้นฐานกันแล้วกันนะครับว่าการดูแลสุขภาพกับทุกอายุขัยนั้นมันมีความสำคัญและก็มีความจำเป็นอย่างยิ่งยวดจริงๆครับพอดีเพื่อนได้ส่งคลิป คลิปหนึ่งมาให้ ซึ่งทำให้รู้สึกว่ามันก็สะท้อนภาพอะไรหลายๆอย่างเพื่อนซึ่งเคยทำธุรกิจร่วมกันมาตั้งแต่สมัยมาบุญครองก็คงจะ
การทดสอบ เครื่อง ช่วย กายภาพไซเบอร์ไดนะครับ
เกือบเกือบยี่สิบปีที่ผ่านมาครับ
เป็นเทคโนโลยีล่าสุดของโลกนะฮะ
มีปัญหาเกี่ยวกับเส้นเลือด
ตอนนี้เท่าที่ทำได้ เป็นระบบ Active นะครับที่เห็นเคลื่อนเนี่ยไม่
ในสมอง ก็เลย เข้าโรงพยาบาลไปทำ
คือเป็นการสั่งการจาก
กายภาพบำบัด ด้วยเครื่องมือที่เขาบอกว่าทันสมัยที่สุดในโลก
ทางผู้ป่วยเองนะครับ เชื่อมโยงจากสมอง
เมื่อเห็น ในคลิปนั้นแล้วก็มีมีความรู้สึกว่าเราจะชื่นชม
detect สัญญาณ ตรงช่วงขานะครับ
หรือจะมีความรู้สึกยังไงดีกับภาพที่เราได้มองเห็น
ก็ ทำให้มีการเคลื่อนไหว
ก็เลยมีความคิดว่าอยากจะอัดคลิปนี้
ได้ตามที่สมองสั่งการเลยนะครับ
เพื่อย้ำเตือนกับเพื่อนๆครับไม่ว่าจะมีอายุเยอะหรือไม่เยอะ
ก็มีการ
อาจจะมีญาติพี่น้องเพื่อนฝูง ที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพโดยเฉพาะเส้นเลือด บริเวณสมองครับ ไม่ว่าท่านจะมี ทรัพย์สินมากมายขนาดไหนมีเงินทองเยอะแยะขนาดไหน ถ้ามันเกิดขึ้นแล้ว จะมีเครื่องมือที่ทันสมัยที่สุดในโลกยังไงก็แล้วแต่ ผมเชื่อว่า มันคงจะสายเกินไป เพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆญาติๆทุกคน ได้เห็นความสำคัญในเรื่องของการป้องกันซึ่งตัวผมเองเนี่ยนะครับอยู่ในแวดวงของการทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารเสริมเนี่ยมาไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ปี แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในดูแลสุขภาพมาตลอดถามว่ามีความเสี่ยงเกี่ยวกับโรคที่เพื่อนเป็นไหมครับ เราตอบไม่ได้ครับว่าเราจะปลอดภัยจากเรื่องต่างๆพวกนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ มีความมั่นใจว่าเรา สามารถที่จะอดทนต่อสภาพแวดล้อมได้มากกว่า วันนี้ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆครับว่าสิ่งที่ผมใช้ในการดูแลตัวเองเป็นประจำก็คือใช้โอเมก้าสาม ที่สกัดจากพืชครับโอเมก้าสามมีความสำคัญยังไงมันเป็นไขมัน ที่ร่างกายเราไม่สามารถผลิตเองได้และมันก็เป็นไขมันดีที่เอาไปชำระชะล้างไขมันไม่ดีที่อยู่ในบริเวณหลอดเลือดที่อยู่ในกระแสเลือดและอยู่ในร่างกายของเราเพราะฉะนั้น ภาพที่เห็นเพื่อนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเส้นเลือดตีบในสมอง กับการดูแลสุขภาพ ด้วยโอเมก้าสาม จากน้ำมันถั่วอินคานะครับ อยากจะบอกว่าผมใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ และมีความมั่นใจ ว่าร่างกายของมนุษย์ทุกคน ต้องการโอเมก้าสามโดยเฉพาะจากพืชจริงๆครับ